I T Service คือ the best ทางบริการ
เมื่อสัปดาห์ก่อนนี้คุณฮาร์ด Smile ไอ ที Service ได้มีโอกาสต้อนรับทีมงานจากบริษัทสหรุ่งโรจน์ประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทนำเข้าสินค้าจากทั่วโลกมากมายนะครับ และเป็นที่รู้จักมักคุ้นในวงการช่างมากว่า หกสิบ ปี ที่สำคัญมีความเกี่ยวเนื่องกับสายช่างอย่างเราๆ โดยตรง เพราะบริษัทสหรุ่งโรจน์ประเทศไทยจำกัด คือผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย Hakko ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งถือเป็นเกียรติกับทาง Smile ไอ ที Service มากๆนะครับ เออคุณผู้ชมครับ ก่อนที่จะไปชม อี พี หนึ่ง เราขอนำเสนอบทสัมภาษณ์ อี พี สุดท้าย แล้ว อี พี แรกไปไหนวะ ก็ไม่รู้อ่ะกูว่าเดี๋ยวก็คงตามมาแหละ เป็นบทสัมภาษณ์ที่เราจะได้ทำความรู้จักกับช่างฮาร์ดกัน ซึ่งได้รับเกียรติสัมภาษณ์โดยคุณออมจากสหรุ่งโรจน์ Channel เชิญครับคุณออมครับ
วันนี้นะครับผมก็มีโอกาสนะครับได้มาสัมภาษณ์กับเจ้าของร้าน
ครับ
Smile ไอ ที Service สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ฮาร์ดครับ
สวัสดีครับครับผม
อันนี้อยากให้พี่ช่วยแนะนำตัวกับคนดูหน่อยครับ
โอเค สวัสดีครับ ผมชื่อฮาร์ดนะครับ หรือช่างฮาร์ดนะครับผม ผมก็เป็นเจ้าของร้าน Smile IT Service นะครับ ร้าน Smile IT Service เนี่ยก็เป็นร้านที่ให้บริการเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ ซ่อมคอมพิวเตอร์ notebook macbook แล้วก็ซ่อมพวกมือถือนะครับ เป็นพวก iPhone iPad ร้าน Smile IT Service เปิดมาเนี่ยสิบห้า ปีนะครับ แล้วก็มีทั้งหมด สิบ สาขานะครับ ที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่ของ Smile IT Service นะครับ วันนี้มีโอกาสที่ดีได้รับเกียรตินะครับ จากบริษัทสหรุ่งโรจน์ประเทศไทยนะครับที่เป็นตัวแทนนำเข้าเครื่องมือช่างตัวผลิตภัณฑ์ Hakko นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณออมนะครับที่มาพูดคุยกันนะครับ
ครับผม ครับผมงั้นผมถามพี่ฮาร์ดเลยดีกว่าครับ อะไรกันครับที่ทำให้พี่ฮาร์ดได้เจอกับสหรุ่งโรจน์
เท้าความนิดนึงนะครับ ก่อนหน้านี้ครับผมก็ใช้เครื่องมือที่เป็นของแบรนด์อื่นนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ของ Hakko นะครับ อันนี้ย้อนกลับไปสักประมาณสัก แปดถึงเก้า ปีที่แล้วนะครับ ติดตามยูทูบเบอร์อยู่คนหนึ่งนะครับ ที่เป็นทางฝั่งอเมริกานะครับ ชื่อหลุยส์ลอสแมนนะครับคนนี้นะครับเขาจะเป็นคนที่ซ่อมพวกเครื่อง macbook เขาใช้เครื่องมือตัว Hakko นะครับ ที่ผมเห็นตัวแรกเลยที่คุณหลุยส์ลอสแมนเขาใช้เนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะเห็นแค่ปล่องนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวเครื่องดูดควันนะครับ เป็นเอฟ
อืม
เอ สี่สามศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ผมซื้อจากสหรุ่งโรจน์นะครับ พอหลังจากที่ผมเห็นหลุยส์ลอสแมนเนี่ยนะครับเขาใช้เนี่ยผมก็ search Google เลยว่าตัว
อืม
Hakko เนี่ยประเทศไทยเนี่ยใครที่เป็นคนขายนะครับ แล้วทำให้ผมได้รู้จักสหรุ่งโรจน์นะครับ อันนี้ย้อนกลับไปสักแปดปีที่แล้วนะครับแล้วก็ค่อยๆซื้อต่อมาเรื่อยๆครับ ก็ค่อยๆใช้ตัวอย่างเช่นตัว Hot Air นะครับ ก็ใช้ตัว เอฟ อาร์ แปดหนึ่งศูนย์ บี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นก็จะมีรุ่นตัว เอฟ เอ็กซ์ เก้าห้าหนึ่ง ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนั้นนะผมตอนนี้ผมอัปเกรดมาเป็นตัว เอฟ เอ็ม ตัว สองศูนย์สาม นะครับ แล้วก็ตัวล่าสุดเลยที่เพิ่งซื้อมาก็คือตัว เอฟ เอ็กซ์ เเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับที่มาที่ผมได้รู้จักสหรุ่งโรจน์จริงๆก็มาจากการติดตามคนที่ใช้อยู่แล้วก็มาหาแล้วก็มาเจอสหรุ่งโรจน์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับแปดปีที่ผ่านมาก็ใช้ตัว
อืม
Hakko มาตลอดนะครับก็ค่อยๆอัปเกรดเครื่องมือมาเรื่อยๆนะครับจนถึงล่าสุดก็ซื้อตัว P-Heat เอฟ อาร์ แปดเจ็ดศูนย์ บี นะครับตัวของ Hakko เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมใช้ของแบรนด์อื่นนะครับก็อาจจะไม่แพงมากนะครับตัวหนึ่งก็พันกว่าบาทแต่ว่าคุณภาพมันก็สู้ตัวที่ผมใช้ของ Hakko ไม่ได้นะครับเพราะว่าเอ่อผมลอง เรื่องของลมเรื่องของความร้อนนะครับตัวตัวก่อนหน้านี้ที่ใช้เนี่ยมันไม่คงที่นะครับลมลมมันอาจจะเบาอย่างเงี้ยครับหรือความร้อนที่ไม่คงที่แต่พอมาใช้ของ
อืมอืม
Hakko เนี่ยก็งานออกมาดีขึ้นนะครับคุณภาพมากขึ้นนะครับตอนที่ใช้ตัวทั่วไปอะไรเงี้ยครับบางตัวถอดไม่ค่อยออกแต่ว่าพอมาใช้ตัว Hakko เอฟ อาร์ แปดหนึ่งศูนย์ บี เนี่ยเวลาใช้ลมร้อนถอดเนี่ยก็คือถอดออกทุกรายการแล้วทีนี้ไม่ว่าจะเป็น notebook macbook หรือว่า iPhone iPad ก็คือใช้งานได้ค่อนข้างเสถียรแล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆครับตัวนี้
อ่างั้นผมถามเพิ่มนิดนึงตั้งแต่ที่เมื่อกี้พี่ฮาร์ดเล่ามาให้ฟังแล้วว่าพี่ฮาร์ดใช้เครื่องมืออะไรมาบ้างเนาะอ่าเหตุผลอะไรครับที่พี่ฮาร์ดถึงได้อ่าเลือกซื้อเครื่องมือจากทางสหรุ่งโรจน์ของเราครับ
เราไม่มั่นใจครับถ้าเราซื้อจากที่อื่นที่ไม่ใช่สหรุ่งโรจน์ที่เป็นตัวแทน Hakko เนี่ยแล้วเราจะได้ของแท้ไหม
อืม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  อืม
เออเพราะว่าคือเราไม่มั่นใจจริงทีนี้พอได้รู้จักสหรุ่งโรจน์แล้วก็รู้ว่าสหรุ่งโรจน์เนี่ยเป็นตัวแทนเป็นเพียงบริษัทเดียวนะครับในประเทศไทยเนี่ยเราก็มั่นใจเลยว่าเราเราซื้อกับสหรุ่งโรจน์เนี่ยเราได้ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับที่ยังซื้อต่อเนื่องถึงแปดปีนะครับเพราะว่าบริการ service ครับ service เนี่ยบริการดีมากครับไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้แนะนำการใช้งานตัวผลิตภัณฑ์นะครับหรือทีมเซลล์นะครับที่คอย support นะครับไม่ว่าผมจะหาอุปกรณ์อะไรเนี่ยก็ support ให้ด้วยความเต็มใจไม่ว่าจะเป็นทั้งการโทรเข้าไปนะครับผมก็จะมีคุยกับคุณคุณออฟนะครับอ่าคุณออฟก็คอย
อืม
support ให้เวลาโทรถามโทรอะไรก็ support ให้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็อย่างเรื่องของการ inbox ถามทาง Facebook Fanpage ของสหรุ่งโรจน์เนี่ยเราก็ได้รับคำตอบที่อย่างรวดเร็วราคาก็เป็นมาตรฐานพอซื้อมาเรื่อยๆเนี่ยพี่ๆก็น่ารักเขามีให้ส่วนลดบ้างนะครับใครที่ยังไม่ได้ใช้บริการกับสหรุ่งโรจน์ลองติดต่อสหรุ่งโรจน์ดูครับผมว่าไม่ผิดหวังแน่นอนอุปกรณ์แท้
อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมปกติเนี่ยพี่ฮาร์ดเนี่ยส่วนใหญ่สั่งซื้อจากช่องทางไหนจากทางเราบ้างครับ
ส่วนมากเลยซื้อจากทาง Facebook แต่มีอยู่ปีหนึ่งย้อนหลังไปห้าปีเนี่ยผมได้ยินข่าวว่าสหรุ่งโรจน์เนี่ยมาเปิดบูธออกงานที่ไบเทคบางนา
อ่าดิฟคอนไทยแลนด์ใช่ครับ
อ่ะ แล้วผมก็เลยไปติดต่อซื้อที่งานอันนั้นก็จะมีส่วนลดพิเศษให้
อืม
อย่างเงี้ยครับก็มีสองช่องทางครับแต่ออกบูธเนี่ยอาจจะต้องติดตามทางหน้าเพจนะครับบางทีอาจจะมีโอกาสดีๆที่สหรุ่งโรจน์ไปออกบูธก็เพื่อนๆก็ลองติดตามดูครับทางเพจนะครับอาจจะได้ราคาพิเศษพิเศษสุดๆ
ครับผม
ครับผม
ครับโอเคมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วอ่าอยากจะให้พี่ฮาร์ดฝากอะไรนิดนึงกับคุณผู้ชมหลายๆคนหน่อยที่อาจจะยังไม่เคยสั่งซื้อจากทางสหรุ่งโรจน์หรือว่าอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมตรงส่วนนี้บ้างครับ
ครับ ส่วนตัวผมนะครับผมเองเนี่ยก็เปิดร้านสมายทีมาสิบห้าปีนะครับแล้วก็อยู่ใน วงการเรื่องงานซ่อมนะครับจากการที่ผมได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของสหรุ่งโรจน์มาอย่างยาวนานก็เกือบสิบปีละแปด เก้าปีสิบปีเนี้ยนะครับถ้าช่างเนี่ยที่มาเจอผมในคลิปเนี่ยนะครับเราใช้อุปกรณ์เครื่องมือมาก็หลากหลายนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาจบที่ตัว Hakko นะครับโดยที่สหรุ่งโรจน์เนี่ยเป็นผู้นำเข้ามานะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่เป็นช่างช่างเนี่ยช่างซ่อมนะครับอยากให้งานของเราเนี่ยมีคุณภาพไม่ทำให้งานของลูกค้าเนี่ยเสียหายนะครับต้องใช้เครื่องมือที่มันมีคุณภาพแล้วก็คิดว่ามันตอบโจทย์ทั้งหมดแล้วครับเรื่องของคุณภาพเรื่องของการบริการนะครับเรื่องของราคาที่เป็นมาตรฐานนะครับก็อยากแนะนำครับสำหรับเพื่อนช่างทุกคนที่ได้มาเจอผมในคลิปนี้ก็ลองดูครับอุปกรณ์ที่มันมีคุณภาพสูงนะครับโอเคครับราคาอาจจะอาจจะสูงขึ้นมากว่าท้องตลาดนิดนึงนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณได้ใช้แล้วคุณจะรู้เลยครับว่ามันคุ้มค่ากับการลงทุนนะครับสำหรับผมเองผมก็เอ่อผมก็คุ้มค่าแล้วผมก็คืนทุนหมดทุกรายการแล้วนะครับผมก็ขอใช้คำตรงๆนะครับว่าคืนทุนก็คือได้ค่าอุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมซื้อจากสหรุ่งโรจน์เนี่ยคืนมาไม่รู้กี่เท่าตัวแล้วนะครับเพราะนั้นเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าจริงๆนะครับแล้วก็อุปกรณ์พวกนี้มันคุณภาพสูงมันก็จะตามมาด้วยระยะเวลาที่เราใช้เครื่องเครื่องมือพวกนี้ได้นานนะครับก็ขอฝากครับขอฝากบริษัทสหรุ่งโรจน์นะครับถ้าเกิดว่าใครต้องการเครื่องมือที่มีคุณภาพก็แนะนำครับแนะนำติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับ search ใน Google ได้เลยสหรุ่งโรจน์ไทยแลนด์นะครับ
ครับแล้วก็รวมไปถึงใครมีปัญหาเรื่องซ่อมโทรศัพท์ macbook อะไรอย่างนี้เนาะนะครับก็สามารถติดต่อที่พี่ฮาร์ดได้นะครับผมโอเคยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
คอมพิวเตอร์ ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ